คุณหมอฮะ Shockwave นี่จะยิงตรงไหนบ้างอะครับคุณหมอ
Shockwave เนี่ยเราจะยิงตรงแกนแข็ง
อ่าฮะ
แกนแข็งคืออยู่ข้างในนะครับสองเส้นแบบนี้
อ่า
แล้วก็ลงไปในอุ้งเชิงกรานด้วย
ครับ
มันจะต้องแข็งตั้งแต่ในอุ้งเชิงกรานจนมาถึงข้างนอกเลย
อ๋อ
หมอก็จะไล่ยิงอย่างนี้ดังหน่อยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ไล่ไป จริงๆเครื่องพวกนี้ไม่เจ็บอ่ะเดี๋ยวผม test ให้ดูเลยเนี่ย
อื
อ่ามันก็จะสั่นสะเทือนอ่ะยิงแขนนะครับไม่เจ็บสบายๆปกติพวกนี้เอาไว้รักษาพวกออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วใครปวดบ่าปวดไหล่อ่ะน่าจะเคยทำเครื่องนี้อยู่แล้วมันจะเป็นตัวคลื่นเสียงเข้าไปกระตุ้นการสร้างเส้นเลือดใหม่ขึ้นมาแล้วก็ไปกระตุ้นเส้นเลือดเก่าด้วยนะที่มันทำงานไม่ค่อยดีเนี่ยให้มันแบบขยันมากขึ้นแล้วกันพี่
ม ครับ อ๋อไม่เจ็บ อ่าฮะ อ่า คุณหมอใช้เวลาในการยิงเนี่ย
ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
นานไหมใช่ฮะ
สิบถึงสิบห้า นาทีแค่นั้นเอง
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่แล้วก็กลับบ้านขับรถทุกอย่างได้ตามปกติเลยเรามาเจอกันอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับสามารถใช้ร่วมกับวิธีอื่นได้ด้วยนะแล้วบางทีเราจะเคยได้ยินยาอยู่แล้วเนาะ
อ่าฮะ
ใช้ร่วมกับยาได้ด้วยก็ออกฤทธิ์ดีเหมือนกันนะครับใครที่สนใจเรื่อง Shockwave เพราะว่าอยากให้น้องชายเราแข็งอึดทนนะครับก็มาจัด Shockwave กับหมอปั๊มเพิ่มขนาดได้ครับ